ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่บอสฝนด้วย ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สุกัญญาด้วยนะคะ FC จากสปป.ลาวขอบคุณค่ะ น้องเอฉีดปากมาใช่ไหมคะใช่ค่ะฉีดปากมานะคะทุกคนเดี๋ยวไปนั่งก่อนเดี๋ยวจะเปิดตัวอยู่
ทำไม อยากเข้าอ่ะ
โอ้แนนอยากเข้าแล้วนะคะทุกคน นี่สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีคนบอกว่าอยากให้สายแนนช่วยแม่เอขายของใช่ไหม
ถ่าย
แนนขายเป็นไหม
ใครเป็น
ขายยังไง อายะอันนี้ ทุกวันแม่ใช้อะไร นี
ให้ยาบู
่ใช้เซรั่มไฮยาบูแล้วก็ครีม นี่
ขอนั่งขอนั่งกันเขาจะแบบ
มาลูกขึ้นมานั่งก็ไปเองนะ
นี่
อึ๊บ เดี๋ยวลูกขึ้นมานั่งนี่บ่
ขึ้น ขึ้นนั่งนี่
เดี๋ยวนะคะทุกคนค่ะ
ขึ้นนั่งอ้วนๆนะ
มา เอ้ยคะแนนอ้วนๆเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ในเมื่อได้แม่สิพุนหู
ก็ อย่าได้เมฆคนหัว ก็มีตอนนี้นะคะที่ อาจารย์ประจักษ์ชัยได้แชร์ไลฟ์ที่
อุ้ยนี่ไงหาตัง
มีข่าวลงมานะคะว่า
หาตัง เกิด
ทางพ่อสายแนนมาขอเอาลูกคืนนะคะ อันนี้ เขาไม่แบบเออยากจะพูดเรื่องนี้อยู่นะคะทุกคนเอไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงนะคะเพราะว่า วันนี้ก็มีหลายเรื่องนะคะที่เข้ามาก็คุยเอก็คุยกับ ทางผู้ใหญ่อยู่นะคะว่าจะยังไงเพราะว่า
ปิ้ว
ตอนแรกเขาทักมาก่อน เขาทักมาแต่ว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์หรือว่าเบอร์โทรส่วนตัวเขาโทรมานะคะ คือเขาเอาเฟซแม่บ้านทักมา เหมือนพูดคล้ายๆว่าแบบ ให้เอาลูกคืนไปเพราะว่าเขาจะให้ลูกเข้าไปเรียนหนังสือก็คือพูดคุยกันดีๆนี่แหละค่ะก็เลยบอกว่า เอจะเป็นคนเลี้ยงลูกเองเพราะว่าตอนนี้เอก็ อยู่กับลูกแล้วก็มีความสุขดีแล้วก็ตอนนี้ลูกก็อยากอยู่กับเอด้วย เอก็พูดไปประมาณนี้เขาก็เลยบอกว่า ก็ สิทธิ์ทุกอย่างก็ตามที่หย่ากัน เอก็เลยบอกว่าถ้าเห็นแก่ลูกก็ให้มาเซ็นแบบ ยกลูกให้เอหน่อยก็คือแบบให้เรามีสิทธิ์เท่ากันก็ได้ก็คือไม่ต้องสิทธิ์มาทางเอหมดก็ได้ขอคนละครึ่งก็ได้ก็คือพูดคุยกันดีๆ แต่ว่าเขาก็ตอบมาว่า ในใบหย่าเขียนยังไงก็ตามนั้นเลยประมาณนี้ เอก็เลยบอกว่า เอไม่ เอ๋ไม่มีอะไรก็คือแบบไม่มีอะไรที่จะพูดด้วยแล้วก็คือ
จะเป่าได้
ลูกต้องการยังไงเอ๋ก็ตามนั้นเลย
นี่จะเป่า
เมื่อกี้ไปได้
ลูกนั้นนะลูกนั้นโตมา
ทีนี้ พอพูดเรื่องนี้นะคะทุกคน พอเอ๋บอกให้มายกสิทธิ์ให้ เอ๋บอกว่าจะเลี้ยงเองเขาก็บล็อกเฟซไปเลย เอ๋ก็เลยงงว่าเขาจะทักเอ๋มาทำไมถ้าไม่อยากพูดคุยกันดีๆ ก็คือถ้าอยากพูดกันให้มันรู้เรื่องก็คือพูดมาเลย ไม่ใช่ทักมาแล้วพอเราบอกว่าเหตุผลนี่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 เห็นแก่ลูกบ้างอยู่ดีก็บล็อกเรา เอ๋ก็เลยแบบ ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าแบบ ก็ช่างเขาเพราะว่าแบบ ก็สิมาเล่นสงครามประสาทกับเอ๋นะเอ๋บ่เล่นนำดอกเพราะว่าตอนนี้เอ๋ก็มีความสุขกับการขายของของเอ๋แล้วก็อยู่กับลูกเอ๋ก็มีความสุขแล้ว เอ๋ก็เลยแบบ ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่เมื่อวันก่อนเพื่อนก็ส่งมาให้ดูว่าเขาไปโพสต์คิดถึงลูก เอ๋ก็เลยแบบ แล้วตอนที่ทักมาทำไมไม่คุยกัน คุณจะบล็อกเราเพื่ออะไร แล้วมาวันนี้ก็มี ที่พี่เขาถ่าย ที่ไปลงในข่าวนะคะว่า เขามาหาลูกจริงนะคะทุกคนเขามาหาลูกจริงแล้วก็สายแนนเล่นอยู่ศาลากลางบ้าน ขี่จักรยานเล่นกับเพื่อนๆอยู่ เอก็ทำขายของอยู่ในบ้านนะคะทุกคนเขียนขายของอยู่ แล้วทีนี้เขามาแล้วเขาก็เลยไปหาสายแนนที่ศาลากลางบ้านอยู่คืออยู่ตรงข้ามหน้าบ้านเองนะคะ สายแนนก็เล่นอยู่กับย่าเอ แล้วก็หลานๆขี่จักรยานเล่นกันอยู่ แล้วคือพอไปถึงสายแนนร้องไห้ แล้วก็วิ่งหนีพ่อ แล้วทีนี้ เอก็เลยได้ยินเสียง ว่า เห็นได้ยินเสียงเขานั่นแหละค่ะ เอก็เลยเปิดประตูออกไปแล้วก็เห็นเขายืนพยายามแบบ อยากจะกอดลูกอยากจะจับลูกอยากจะหอมลูกอะไรประมาณนี้แหละ เอก็เลยมองดูเฉยๆไม่ได้พูดอะไร ก็ดูอยู่ว่าลูกจะยังไง เอก็อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนะคะก็มองเฉยๆไม่ได้อะไรคือไม่เราไม่ได้จะไปกีดกันหรือว่าจะไปแบบ โวยวายอะไรกันก็เลย เอก็เลยเดินไปหาสายแนน
เต็ม พอเราอยู่เนาะ
พ่อเอก็เลยไปหาสายแนนสายแนนก็ วิ่งมาหาเอแล้วก็ร้องไห้ เอก็เลยกอดเอาลูกค่ะแล้วทุกคนก็เห็นตามภาพที่อุ้มลูก ทีนี้ ทางพ่อสายแนนก็เลยพูดว่า ถ้าไม่ไปด้วยเขาจะไม่มาหาอีก คือเอไม่มองหน้าเขาเลยไม่มองหน้าแล้วก็ไม่ได้พูดด้วยเลยเพราะว่า ก็คิดอยู่นะคะว่าจะพูดอะไรด้วย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเอก็ไม่ได้พูดอะไรกับเขาแล้วเขาก็ พยายามจะจับลูกแต่ว่าลูกก็ร้องไห้แบบ กลัวพ่อเอาไปเอก็ถามลูกว่าลูกอยากไปไหมลูกก็มีแต่ร้องไห้นะคะทุกคนก็กอดเอแน่นเลยก็เลย เขาก็คงเห็นแหละค่ะว่าลูกไม่ได้อยากไปกับเขาเขาก็เลยขึ้นรถแล้วก็ บายบายลูก แล้วก็ไปเลย ลูกก็ร้องไห้เอก็บอกลูกนะคะว่าถ้าสายแนน อยากอยู่กับแม่เอ๋ ไม่มีใครเอาสายแนนไปได้เอก็บอกลูกประมาณนี้ค่ะว่า แม่จะปกป้องลูกให้ถึงที่สุดแล้วก็ไม่มีผู้ใดเอาสายแนนไปได้ลูกลูกเป็นลูกของแม่เอ๋ ลูกต้องอยู่กับแม่เอ๋ถ้าลูกอยากไปแม่เอ๋จะไปส่งแต่ถ้าลูกไม่อยากไปอยู่กับแม่เอ๋แม่เอ๋บ่ว่าเลยลูกบ่ต้องให้เอ๋ก็บอกประมาณนี้ ก็สิมีซุ้มไทบ้านเพิ่นเห็นอยู่เพราะว่ามันเล่นอยู่ศาลากลางบ้านไทบ้านเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าสายแนนคือบ่มาให้พ่อจับแน่ สายแนนก็บ่แล่นอ้อมศาลากลางบ้านอยู่ค่ะให้อย่างเดียว เอก็เลยมองว่าความต้องการของลูกก็คืออยากอยู่กับเอ ลูกมีความสุขในตอนนี้อยากอยู่กับเออยู่กะ เอก็พยายามทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดแล้วก็ เรียน เอน่ะ คิดอยู่ว่าอยากย้ายลูกมาเรียนนำเอเพราะว่าตอนนี้เอก็สามารถเลี้ยงลูกได้แล้วแล้วก็ ตอนนี้เอก็ขายครีม เอขายครีมดีแฮงแล้วก็มีพี่ๆ FC ขอบคุณต้องขอบคุณพี่ๆ FC เลยมากๆเลยนะคะที่ เฮ็ดให้ เอได้อันขายครีมแล้วก็ขายได้ดีแฮงแล้วก็ตอนนี้เอสามารถเลี้ยงลูกได้แล้วก็หาเงินได้แต่ละมื้อแต่ละมื้อเอก็เลยมองว่าเออยากย้ายลูกมาเรียนกับเอเพราะว่า ทางนี้เขาก็บ่ทันได้เปิดเทอมบ่ทันได้หยัง ก็ ว่าสิคุยกันกับเขาแต่เขาก็บล็อกไปแล้ว ก็เลย บ่รู้ว่าสิจั่งใดคือกันก็เอก็เว้ากับพี่ทนายเก่งซุมื้อเว้ากับพี่เบิร์ดเว้ากับป๋าเทพเว้ากับอาจารย์ประจักษ์ชัย เว้ากับผู้ใหญ่ซุมื้อว่าเอสิเอาจั่งใดค่ะเขามาเขาทักมาเขาก็มาบล็อก เขามาหาลูก ก็บ่ได้เว้าหยังกัน ก็เลยบ่รู้ว่าสิจั่งใด แล้วก็ไปเห็นคือล่าสุดที่ เขา บ่เว้าดีกว่าเรื่องนี้ นั่นแหละค่ะมันก็เลยเป็นแบบว่าคือจั่งตอนนี้ บ่รู้เอบ่รู้รับบ่ได้รับรู้อิหยัง เลยแล้วก็บ่รู้ว่าเขากำลังคิดอิหยังอยู่เพราะว่าแทนที่เขาจะมาเว้ากับเอแม่นบ่เอาเฟซแม่บ้านทักมา เอก็ตอบ พอตอบแล้วก็บล็อกเรา เอก็เลยว่าบ่เป็นหยัง เพราะตอนนี้เออยู่กับลูกเอมีความสุขดีแล้วเอก็ขายของ หลายๆคนที่เขามาแล้วก็บอกว่านี่คือเรื่องเก่าบ่แม่นเด้อค่ะมันเป็นเรื่องของมื้อนี้ แม่นเรื่องของมื้อนี้เลยที่ เขามาหาลูก เอน่ะบ่เคยสอนลูกว่า ต้องเกลียดต้องชังเพราะว่า เอก็เป็นคือลูกคือกันเราก็เป็นลูกกำพร้าคือกันเราเข้าใจดีว่าลูกน่ะต้องการความรักจากทั้งพ่อทั้งแม่ แต่ว่าตอนนี้ลูกต้องการหยัง เอก็ พยายามสอนลูกว่าให้เข้มแข็งลูกบ่ต้องไห้บ่ต้องไห้ แม่เออยู่นี่แม่เออยู่นี่สิบอกลูกเพราะว่าพอเขาไปลูกก็ยัง กอดเอแล้วก็ไห้อยู่เอบอกว่าไปเล่นกับหมู่ลูกไปเล่นกับหมู่ สายแนนก็บ่อยากไปแล้วก็มีแต่ไห้ย้านตั้งแต่ พ่อมาเอาเอก็เลย พยายามบอกลูกล่ะค่ะว่าถ้าสายแนนอยากอยู่กับแม่เออยู่บ่มีผู้ใดมาเอาสายแนนได้ แม่จะปกป้องลูกเองเพราะว่าลูกก็คือลูกของแม่ จะบอกลูกประมาณนี้ค่ะ แล้วสายแนนก็ยิ้มหัวแล้วก็เล่นคือเก่า เอน่ะเข้าใจอยู่ว่า ถึงเขาจะมีลูกใหม่เขาก็ฮักลูกเขาคือเก่าอันนี้เอเข้าใจ แต่สิ่งที่เออยากให้ทุกคนเข้าใจก็คือ บ่ว่าเขาสิมีลูกใหม่หรือว่าเขาบ่มีลูกใหม่ แต่ว่าตอนนี้เอสามารถเลี้ยงลูกเอได้ ที่ผ่านมา เอน่ะให้ลูกอยู่กับเขาแล้วก็ แบบเอไปหาเวลาเอไปหาเวลาเอจากลูกจั่งซี้มันโคตรเสียใจแล้วมัน รู้สึกว่ามื้อใดมื้อใดกูสิตั้งโตได้ เป็นหยังกูต้องอ่อนแอเป็นหยังกูต้องบ่มีเงินเป็นหยังหลายๆอย่างเป็นหยังคือตั้งโตบ่ได้จักเทื่อจะเอาลูกมาอยู่นำแต่พอมื้อนี้มันตั้งโตได้แล้วเอคิดว่าเอ มีพลังที่สิขายของที่สิมีผู้ใหญ่ที่เพิ่นซอยอยู่เอก็เลยอยากเอาลูกเอมาเลี้ยงแค่นั้นแหละเอบ่ได้ว่าเอสิไปแย่งมาหรือว่าอิหยังเพราะว่าเรื่องลูกน่ะ มันเป็นเรื่องของลูกบ่แม่นเรื่องของเอกับของเขาน่ะแหมมันต้องแยกกันเดะ นั่นแหละประมาณนี้ เอก็เลยว่าเรื่องลูกเนี่ยมันบ่เกี่ยวเลยแล้วก็บ่จำเป็นต้องโพสต์เรื่องลูกหรอกถ้าอยากเว้าหรือว่าอยากเคลียร์กันจั่งใดเรื่องลูกน่ะก็คือเว้ามาทักมาบ่แม่นบล็อกจั่งซี้ เพราะว่า ใหญ่เบิดแล้วใหญ่กันเบิดซุคนแล้วสิมา เว้าบ่รู้เรื่องน่ะแหมนั่นแหละจักสิเว้าว่าจั่งใดแต่ว่าเอน่ะทุกเทื่อที่เขาทักมาทุกเทื่อที่เอเว้าอิหยังออกไปเอต้องปรึกษาผู้ใหญ่ตลอดเลยกะ พยายาม เว้ากับพี่ทนายเก่งตลอดว่าแบบเอสิเฮ็ดจั่งใดเพื่อที่สิ แบบ เออยากเอาลูกมาเรียนแล้วก็ บ่ได้อยากแย่งมาจั่งซี้แหมค่ะเอบ่อยากให้มันมีปัญหาเกี่ยวกับลูกแค่เรื่องเอกับเรื่องเขามันก็หลายๆเรื่องแล้วน่ะแหม แล้วก็ตอนนี้ เอกับพี่ทนายเก่งน่ะ แบบพี่ทนายเก่งตอนนี้เฮ็ดสำนวนเกี่ยวกับคดีแล้วแล้ว แต่ว่าก็ ยังบ่ทันได้อยากเว้าเรื่องคดีเพราะว่ามันก็เป็นไปตามกฎหมายถ้าเว้ากันบ่รู้เรื่องก็คือไปเว้าตามกฎหมายเอก็คิดว่าจั่งใดกฎหมาย เขาก็ให้ความยุติธรรมสำหรับคนที่ ทำถูกเว้าความจริงอยู่แล้วเอก็บ่ได้คิดอิหยังหลายเพราะว่าตอนนี้ เอ happy กับการขายของขายครีมของเอแล้วก็ อยู่กับพี่ทนายเก่งอยู่กับอาจารย์ประจักษ์ชัยมีพี่เบิร์ด มีพี่เคมี ป๋าเทพมีผู้ใหญ่ทุกคนที่คอยอยู่ข้างๆเอแล้วทุกคนที่เข้ามาน่ะดีเบิดทุกคนเลยบ่เคยแบบมาหาผลประโยชน์จากเอแล้วก็ เอจะเว้าตรงนี้เลยว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยนั่นดีกับเอแรงตั้งแต่เอไปอยู่นำเลาน่ะ เงินทุกบาท ที่เอถ่าย MV เลาสิโอนให้เอเบิดเลาสิบอกเอว่าอาจารย์บ่เอามื้อใดที่มันมีหลายๆน่ะเอจั่งให้อาจารย์ก็ได้ เอก็เลย เอบ่แม่นคนโง่เด้อค่ะที่สิแบบบ่ซอมคนน่ะแหมเอก็ซอมคือกันเห็นพี่แบบปอกับอาจารย์ประจักษ์ชัยเลาเว้ากันจั่งซี้เอก็พยายามซอมว่าแบบ เพิ่นเว้าเรื่องผลประโยชน์กันหรือเปล่าหยังซี้ แต่ก็บ่มีเลย แถมแบบเอยังได้ยินพี่แบบปอเอิ้นอาจารย์ประจักษ์ชัยแบบน้าจักน้าจักเอเลยรู้สึกว่าแบบเออุ่นใจที่ เอมี คนดีๆอยู่ข้างๆเอที่เพิ่นแบบบ่มีผลประโยชน์อิหยังจากเราเลย ที่เขามาหาลูกน่ะ เอบ่รู้ว่าเขามากับไผแหน่เพราะว่าเอบ่ได้สนใจเหลียวเบิ่งรถน่ะแหมแต่ว่าเห็น พอเห็นเขาโพสต์นั่นแหละ ว่าเขาไปสน.กับ ทนายเขาเอก็เลยคิดว่าเขาคงมากับทนายเขานั่นแหละที่มาหาลูกน่ะ แต่ก็ก็ช่างมันก็บ่แม่นเรื่องของเอแล้วแหละ สิจั่งใดก็ จะเอาจั่งใดก็เอาจั่งซั้นล่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะ ป้าคนคือเบิงหลายแท้ สวัสดี1,900บอกค่ะ สวัสดี1,900คนด้วยนะคะ